เอา อุตส่าห์ผูกไว้ให้ อ่ะไอหมอนั่นจะรื้อ เฮ้ยจะไปรื้อทำไม <laughs> อันนี้คือลูกนกกระจาบทองนะครับท่านผู้ชม ดูจากหลังแล้วเนี่ย ลุ่ยแทบจะขาดนะปกติจะไม่ใช่อย่างนี้นะใช่อย่างนี้แสดงว่านกกระปูดนะเมื่อวานผมก็เห็นนกกระปูด ที่ผมไปหาผึ้งนะครับนกกระปูดจกลังอยู่นะครับ อันนี้แม่เข้ามาป้อนอาหารนะผม โอ้โห แสดงว่านกกระปูดเนี่ยมาฉีกรังนะครับ กระปูดก็ตัวดีอยู่นะครับชอบกินเนี่ยลูกลูกอ่อนของนกนะครับ อยู่สองตัวครับท่านผู้ชม มีกี่ตัวสามสามตัวแล้วมั้งฮะเห็นนะครับ อันนี้ก็ประมาณสองถึงสี่ตัวนะครับโดยประมาณนะครับผมไข่ เหมือนกับนกกระจาบทั่วไปนะครับ ก็แม่เขาป้อนเรื่อยนะครับผมส่วนตัวผู้เฝ้านะครับ มดเลยลอยนกกระปูดลื้อนะครับผม ไม่กระปูดกับกระเหว่าพวกนี้เนี่ย พวกนกกดอะไรเงี้ยนะครับ จากสี่ห้ารังตรงนี้เหลือรังเดียวเองนะครับผม อ่าทุกคน ผมไม่ได้โลกสวยนะแต่ อดไม่ได้นะครับก็เลย เอาไม้เนี่ยมาสานให้นะครับ ไม่ให้รังมันห้อยเนาะมันจะหล่นนะครับแล้วก็ มัดด้วยเครือเถาเนี่ย ดึงไว้ อย่างน้อยก็ต่อชีวิตมันนะครับพูดถึงนะครับ แต่ถ้านกมากวนอันนี้ก็อีกประเด็นหนึ่ง นะครับ แต่รังมันจะขาดอยู่แล้วครับผม ก็เลยผูกตรงนู้นด้วยนะครับผม ผูกปมแน่นเลยนะครับมัดเอามาโยงกันนะครับผมรวมทั้งข้างบนด้วยนะ ไม่ให้รังไปไหนนะครับ ก็ยังดีกว่าอยู่อย่างเก่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแม่มันเข้าหรือเปล่านะครับผม ผมก็เฝ้าดูอยู่ในรถนะท่านผู้ชมสังเกตที่ปากนะครับ เนี่ยครับอันนี้หนอนนะครับผม คือเตรียมมามาป้อนลูกน้อยนะครับ ตอนนี้มัดเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวดูที่ว่า จะเข้ารังไหมนะครับเข้าครับผมอย่างอย่างน้อยเนี่ย นกมันก็ไม่ได้ทิ้งลูกมันนะครับ ขนาดรังหล่นในน้ำนะก็จับธรรมดารังยาวๆนะครับมันสองตัวผัวเมียยังช่วยกัน จิกรังให้ขาดอะเพื่อที่จะเอาอาหารเนี่ยป้อนลูกเพราะว่าหางรังนะจมจมน้ำนะครับผม อันนี้เรื่องจริงที่ผมเห็นนะครับ แล้วก็เป็นรอยโบเลยนะครับผมคือยังไงลูกต้องรอดอะไรเงี้ยประมาณนั้น มีเสียงลมหน่อยนะท่านผู้ชมเพราะผมสตาร์ทรถไว้นะฮะ ร้อนครับผมอยู่ข้างทางนะครับ เดี๋ยวดูแม่ของเขาเนาะ มาแล้วมองเออรังหายไปไหนอยู่นี่อยู่นี่ เข้าครับผมยังไงก็ต้องมาป้อนลูกนะครับ อย่างน้อยรังก็ได้แน่นหนานะท่านผู้ชม มาทางนี้ พยายามป้อนลูกนะครับหาช่องเข้าก่อน พอทางนี้อยู่แถบนี้นะฮะ อ่ะไอหมอนั่นจะรื้อ เฮ้ยจะไปรื้อทำไม <laughs> ไอ้นั่นรื้อครับผมอุตส่าห์ปลูกให้เดี๋ยวก่อน หาหาทางเข้าได้แล้วท่านผู้ชม เนี่ยนะครับพ่อเขานะครับ เฝ้ารังอย่างเดียวท่านผู้ชมแต่จะคุ้มหรือไม่คุ้ม สู้นกกระปูดไม่ได้นะครับ เสียงแอร์ดังหน่อยนะครับร้อนครับผมเปิดลมแรงเลยมากเลยฮะ จะไปรื้อทำไมนั่น ก็คงจะผิดอยู่ผิดสังเกตนะครับ เอา อุตส่าห์ผูกไว้ให้ เอา <laughs> รื้อใหญ่ แต่ผมมัดไว้ฮะไม่ไม่ต้องกลัวดีดนะครับอันนี้เวลาเวลาแห้งไปเนี่ย ลูกบินพอดีนะผมถ้าถ้ายังไม่มีนกใหญ่มากินนะ เพราะเถาไอ้นี่มันมันเหนียวนะครับผม อืมความห่วงนะครับ อะไรที่เป็นใบไม้บังเนี่ยเขาจะจิกขาดหมดท่านผู้ชม หนึ่งงูสอง พวก อะไรที่มันจะมากินลูกเขานะครับผม อันนี้ชีวิตกระจาบทองนะครับเฝ้าลูกตัวผู้นะครับ ส่วนตัวเมียก็หาอาหารอย่างที่ผมถ่ายให้เห็นเนี่ยนะครับ แต่ก็มีบ้างนะตัวผู้ก็ไปช่วยหาบ้างบางทีจะผัดกันนะครับผมแต่ส่วนมากจะเฝ้ารังกับซ่อมรังมากกว่า ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปผมตลอดนะครับสำเร็จ ก็เห็นแล้วมันต้องต้องเอามาผูกนะครับ สวัสดีครับผม